วันนี้สายไหมไฮโซจะมาทำข้าวผัดน้ำพริกกะปินะคะ มีพริก ขี้หนูสวนทั้งหมด6ช้อนนะคะ ได้ครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำปลา1ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้ช้อนทานข้าวนี้ค่ะตวงนะคะ มีกะปิ3ช้อนโต๊ะค่ะ มีกระเทียมทั้งหมด4ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็มีมะนาวลูกใหญ่ๆนะคะ ทั้งหมด4ลูกนะคะ ไข่ไก่อีก4ฟอง ชะอม1กรัม แล้วก็มีมะเขือพวงอีก2ช้อนโต๊ะค่ะ มีน้ำตาลปี๊บอีก2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีหอมแดงอีก2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็มีปลาทูตัวใหญ่ๆอีก2ตัวค่ะทานนะคะ มีมะเขือแตงกวาผักข้าวสวยประมาณ6ทัพพีทานข้าวนี้ค่ะ เพราะว่าในวันนี้จะทำประมาณ2จานนะคะ เดี๋ยวสักครู่เราไปดูวิธีการทำกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำการเด็ดชะอมกันได้นะคะ ชะอมนี่คะเราจะไม่ใช้มีดหั่นนะคะ เราจะใช้มือเด็ดเอา เราจะได้รู้ว่าตรงไหนอ่อนและตรงไหนแก่นะคะ เรามาทำการ ตีไข่ ใส่ชะอมทอดกันได้แล้วนะคะเราใส่น้ำปลาประมาณ 4-5 หยดค่ะ ให้มีไข่มีรสชาติทอดไข่ชะอมกันได้นะคะ เทน้ำมันใส่ลงเลยค่ะ น้ำมันเราก็ได้ร้อนแล้วนะคะ เราก็เทไข่ชะอมลงไปเลยนะคะ ไข่เราก็ได้เหลืองแล้วนะคะ เราก็กลับอีกแถบหนึ่งขึ้นเลยนะคะ แล้วทอดทีละแถบนะคะ กลับเลยนะคะ กลับแถบลงแล้วก็ทอดให้แถบหนึ่งกรอบเหลืองเหมือนกันเลยไข่เราก็เหลืองแถบนะคะ เราก็เขี่ยมาขึ้นได้เลยนะคะ เหลืองมากเลยนะคะทำการทอดปลาทูกันได้แล้วนะคะ เราตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะปลาทูนึ่งนี่คะถ้าซื้อมาทุกครั้งต้องล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ แห้งแล้วเราก็มาทำการทอดอย่างนี้ค่ะ น้ำมันร้อนแล้วก็เอาปลาทูลงเลยนะคะ พอลงปุ๊บก็พลิกก่อนค่ะพลิกให้น้ำมันมันโดนปลาอีกแถบหนึ่งพร้อมไปเลยค่ะ แล้วนี่ปลาทูเราก็เหลืองแล้วนะคะ เรารีบตักเลยนะคะกลับด้านลงได้นะคะ ตักใส่ตะแกรงพักน้ำมันไว้เลยค่ะนะคะ เราทำการตัดกันได้นะคะ จะตัดตรงก็ได้ค่ะ หรือตัดเฉลียงก็ได้ค่ะ ตัดแหลมๆไข่เราก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการตำน้ำพริกกันได้นะคะ เรามาทำการแกะปลาทูกันได้แล้วนะคะ เกล็ดออกจากก้างเลยนะคะ แล้วก็แยกเนื้อไว้นะคะปลาทูเราก็ได้แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกกันได้แล้วนะคะพริกกันได้เลยนะคะ ใส่กระเทียมไปเลยนะคะ ใส่หอมแดงไปเลยค่ะ เทหอมแดงใส่ไปเลยค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งโบราณปู่ย่าตายายจะบอกว่าการตำน้ำพริกกะปิเนี่ยต้องฆ่ากลิ่นกะปิด้วยการเอากระเทียมก็หอมละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่กะปิลงไปเลยนะคะ ใส่กะปิที่เราเตรียมไว้ให้หมดนะคะโขลกให้เข้ากันนะคะให้เข้าจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เพื่อฆ่ากลิ่นกะปิค่ะแล้วมันจะทำให้หอมกลมกลืนกันได้ค่ะโขลกไปเรื่อยๆเลยนะคะ เนียนละเอียดดีแล้วก็ เทน้ำตาลค่ะน้ำตาลที่เราเตรียมมานะคะเทใส่ไปให้หมดเลยนะคะพริกเลยค่ะ ใส่พริกไปให้หมดถ้วยเลยนะคะ น้ำพริกเราก็ละเอียดดีแล้วนะคะละเอียดดีแล้วเราก็ใส่มะนาวลงไปเลยค่ะใส่มะนาวที่เราเตรียมไว้นะคะบีบลงไปเลยค่ะน้ำพริกนี้มันจะต้องมีเปรี้ยวเผ็ดหวานแล้วก็เค็มค่ะน้ำพริกใส่น้ำปลาที่เราเตรียมไว้ค่ะเทลงไปเลยค่ะเดี๋ยวเราก็มาทำการชิมกันได้เลยนะคะเปรี้ยวนำหวานตาม แล้วก็เผ็ดแล้วก็เค็มค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการผัดกันได้นะคะน้ำพริกเราก็ได้เสร็จแล้วนะคะตักใส่ถ้วยไปเลยค่ะเดี๋ยวไว้ไปผัดนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยค่ะน้ำมันไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ ใส่พอทากระทะนิดหน่อยค่ะใส่ข้าวลงไปเลยนะคะ ใส่ข้าวลงไป น้ำพริกนะน้ำพริกเราจะรสจัดค่ะ เผ็ดเปรี้ยวจัดแล้วก็เค็ม หวานมันจะไม่ต้องปรุงอื่นเลยค่ะ เน้นตรงน้ำพริกลงไปเลยค่ะ อันนี้ข้าวเราก็ผัด เริ่มแห้งนะคะ น้ำพริกนะจะเข้าไปในเนื้อข้าวค่ะกลายเป็นเนื้อเดียวแล้วซึมเข้าไปในข้าวค่ะ หอม หอมกลิ่นกะปิกลิ่นพริกกลิ่นมะนาวค่ะ เดี๋ยวลองชิมกันค่ะของทุกอย่างต้องชิมนะคะ ขอบอก เผ็ดเปรี้ยวหวาน แซ่บมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปจัดจานกันได้เลยนะคะมาเตรียมจัดจานกันได้เลยนะคะ ตักข้าวนะคะตักข้าวใส่ถ้วยค่ะ อัดไปเลยค่ะ อัดให้เต็มเลยนะคะอัดให้แน่นแล้วก็คว่ำเลยค่ะ คว่ำลงไปในชามนี้นะคะ นะคะเดี๋ยวเราไปจัดจานกันต่อนะคะเดี๋ยวเอาปลาทูกับไข่ใส่ต่อค่ะ เป็นไงคะข้าวผัดน้ำพริกกะปิ หน้าตาน่าทานไหมคะมีปลาทูชิ้นใหญ่ๆมีไข่ชะอมค่ะมีไข่ตานีด้วยนะคะแล้วก็มีผักเครื่องเคียงค่ะถ้าหน้าตาน่าทานแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์ช่วยกด ซับสไครบ์และกดติดตามให้สายไหมไฮโซด้วยนะคะจะได้หาคลิปดีๆแล้วความรู้ดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้นะคะ ขอบคุณค่ะ